สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตาจะเพราะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คน บอก เสียงน้ำ
นี่มื้อสันวันดีพี่น้องเอ
สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณัง้คัจ
ย
โอ้จะพี่น้องเมื่อไร
ฉามิธัมมัง
ยกเฮือนใหม่
จะเดือด
นังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ
ใส่หญ้างาม
ได้ว่าใช่ไหม
พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ
พี่น้องแพ้กับพี่น้องเมื่อบาทเนี่ยตัว
ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิ
มันมันนี่แม่นหมดตัว นี่ควงไปบอกไม่ได้
ธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิหิสกิตาปริตังปนันตุสาธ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 ุสัพเพกาเม จารูเปกิเรสิคารัตเตจันทริเกวิมานิติเประเตจะกามิจรุนาคาหนุเกหาวะตุมิเสเตภุมมาจยันโต เทวาจรัตลวิสเมยขกันดาปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนาคาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนาคาโลอายัมปทันตาธัมมัสสะ วนาคาโลอายัมปทันตา
สาธุ
สมุหารยะสมุหานติสมุหาคโตสีมาคตังพทาเสมยังสุโธ เอวังเอหินาเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดลอย พุทโธกันนะกันนะพุทโธธัมโมกันนะกันนะธัมโมสังโฆกันนะกันนะสังโฆ โอมนมัสการข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาพระพุทธกะกุสันโธพระพุทธโกนาโหพระพุทธกัตตโปพระพุทธสริสักยามุนีพระศรีอริยเมตรี
บ่ถูกได้นั่นเฒ่า
ขอเดชะพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมาแลปราบมารทุรีฝูงผีปีศาจราชตูทั้งผีปูทั้งผีพายเปรตอสุรกายและมายาอันกระทำอันตรายโลคาสัพพาวุธทั้งหลายแก้วคาดทั้งอุบาททั้งจันไรทั้งคุณไส้ทั้งซ้อใส่มาทั้งเบืองตำเบืองบนทั้งคุณผี
ย่านจะ ฟังฟัง นั่นหลังหนึ่งกับบัวน้อยได้น้องเฮ็ดจนป้องกัน
ทั้งคุณคนทั้งพายันทั้งอาภรณ์เข้าฟังไว้ตามหนทางกลางที่นอนก็ลองสับลงฟันพระพุทธเจ้าจงเข้ามาทำลายค่อยพ่ายแพ้โดยพระอวิชชาข้าพเจ้าขอกราบรัตนาพระสงฆ์อันทรงสิ้นบริสุทธิ์เข้ามานั่งตั้งในพิธีสาพนามสาบุครณีมาสวดพระพุทธมนต์จับลายมงคลใต้ดินมองลอคอมอตำจันข้าพเจ้าขอลังโทษอันตราย
เขาเขาว่าสร้างไงลมเก็บกระดูกหมดเนาะอืม แต่ว่ามันอีหลี คือเจ้าของก็พูด ไม่ก็ไม่ เลย หลายมันเก็บบ้านเท่าไหร่ เจ้าที่มา
ขอให้สูญหายเดชะพระพุทธเจ้าห้าสิบหกพระธรรมเจ้าสามสิบแปดพระสงฆ์เจ้าสิบสี่เดชะพระบารมี สารพัดคอสารพัดโศกสารพัดโลกสารพัดภัยสารพัดข้อเสนียดจันไรอย่าได้มากลำกายพระพุทธังกันจาวารังพระธรรมังกันจาวารังพระสังฆังกันจาวารังโจมนขอบจักรวาลัง
โอ้ไม่ กำนัน
นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติตังหุรุหุรุสวาหะ
มาเรียกคนมาก่อน เออ บาท ก็บ่ถูกหรอก
สาธุกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุทธิเทวาปูเคเมทุติยมปีกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุภวิสุทธิเทวาปูเคเมกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุทธิเทวาปูเคมิ
สู้กันหลายอาจารย์สิหลงวิชาอย่าเว้ากันดังหลาย
อายังมหานาโคอิทิมาจุติมาอิมินาสการเรนะมหานาคังปูเคมะอภุคาโคนมตะไว
จะต้องแพ้แก่เขาแต่คนละจักคน
เครื่องสักการะ องค์พญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในใต้วังบาดาลก็ดี แม่ศรีปทุมมาก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
สองห้าสองสาม
ที่อยู่ในพื้นปฐพี บนโลกใบนี้ ตลอดจนโลกใบอื่นก็ดีขอแม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทางก็ดี
เพราะว่าจะหมดนะเพื่อทุกความเขา
ที่ทางให้ องค์พญานาคราชจงมารับเครื่องสักการะอันผู้น้อยยากไร้เมื่อนี้
เราหลายก็ สองพัน
ที่ย่อขึ้นไม้ใส่ยาค่าเต็มบูชาตันเดือนเก้าเดือนนี้เป็นเดือนเก้า
เออให้ยี่สิบสามสิบ
เดือนเก้าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีนั่นบูชา
ตอนนั้นคือ
ก็คืออ่าเป็นเดือนเก้า
สี่สอง ขอหาสิบเลยก็ยังพัน
เดือนยกเดือนเก้านั้นบูชาด้วยธงสีนิลสีนิลหรือว่าสีเขียว
พันสี่ร้อยพัน หาสิบ
อ่าฉะนั้นผู้ขาก็มีบายสีพานสีเขียว ตลอดจนธงสองผืนเพื่อเป็นการบูชาพญานาคบูชาโชคบูชาชัย ขอให้องค์พญานาคราชจงมารับเครื่องสักการะทั้งหลายทั้งปวงมือนี้ผู้ขาขอน้อมถวายด้วยเสียงด้วยกล่าวแทนเจ้าภาพ
เขายัง
เอาจงมารับผลไม้ผลหมากรากไม้ เมื่อพระองค์ได้
ที่ยังหอดเราอีก
เสวยอาหารอันเป็นทิพย์นี้แล้ว
หอนเงินเฮาแล้ว
ขอจงมาปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีไม่แห้งความทุกข์ก็จะได้ความไข่อย่าได้มีณบัดนี้เถิดสาธุ
บ่ บ่เคยหอดอกมีแต่เขามารับเอาไปวันศีลเขาส่ง ยังมากับเขาส่ง